ถ้ามีงบ 100,000 บาทเนี่ยรีโนเวทบ้าน 2 ชั้นหลังเนี้ยอะไรได้บ้างนะครับด้วยงบประมาณ100,000 บาทนะครับ ผมว่าทำได้นะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่าง วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมขอมาเป็นคล้ายๆกับนักคณิตศาสตร์นิดนึงนะฮะเนื่องจากผมเนี่ยได้ตั้งคอนเทนต์ว่าถ้ามีงบ 100,000 บาทเนี่ยรีโนเวทบ้าน 2 ชั้นหลังเนี้ยอะไรได้บ้างนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูบ้านก่อน เจ้าบ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชมเป็นบ้านที่ผมเนี่ย เคยซื้อมารีโนเวทนะครับอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน และต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับหลังเดิมด้วยคุณผู้ชม บ้านหลังนี้นะต้องบอกให้เลยว่าเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ2ชั้นหลังใหญ่มาก พื้นที่ประมาณสัก 70 ตารางวาได้นะครับ แล้วก็หลังเดิมอะตรงนู้นใครจำกันได้บ้าง ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีแบบ รีวิวคุณผู้ชมนะฮะต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับสำหรับสีเบเยอร์นะครับเข้ามาให้เราเป็น ทำแบบพรีเซนเตอร์บ้านหลังนี้นั่นก็คือเราอะทาสีบ้านหลังนี้เสร็จไปแล้ว แล้วก็ขายไปแล้วคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้แอบเดินมาถ่ายนิดนึงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่ผมจะนำเข้าสู่คอนเทนต์ว่ามีงบ 100,000 บาทเนี่ยนะครับทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกให้เลยว่าถ้าเป็นบ้านเดิมๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ถ้าคุณแบบต้องการให้มันใหม่นะครับ ก็แค่ทาสี แต่ทีนี้เนี่ยเราจะคำนวณยังไงว่า 100,000 เนี่ยเราทาสีเนี่ยพอไหมนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการรีโนเวทส่วนใหญ่แล้ว ถ้าตัวบ้านเนี่ยไม่ได้เสื่อมโทรมอะไร แล้วก็รู้สึกว่า อุปกรณ์ข้างในยังใช้ได้อยู่นะ คุณก็อยากให้มันใหม่ คุณก็แค่เปลี่ยนนะครับ ก็คือเปลี่ยนสีนะครับ หรือเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ เช่นกันผมไปดูมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่า ตัวบ้านเนี่ยนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย เนื่องจากท่านเจ้าของเดิมเนี่ยเขา ไม่เคยเข้ามาอยู่แล้วกัน เป็นบ้านที่แบบ ทำการประกาศขายอยู่ตลอดเวลา ก็คือเหมือนกับเขาซื้อมาขายต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยคุณผู้ชม ปัจจุบันเนี่ยหญ้าก็ขึ้นเต็มไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกให้เลยว่าในงบ 100,000 บาทเนี่ยนะครับ ผมก็จะรวมไปถึงการตัดหญ้าด้วยนะ ทีนี้ถามว่าหลังนึงเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยสมมุตินะซื้อจากบังคับคดีหรือซื้อจากธนาคารเนี่ยถ้ามันไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วมันขายได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะดังนั้นเนี่ยผมประเมินคร่าวๆว่าอันดับแรกก็คือตัดหญ้าก่อน นะครับ เราจะทำการตัดหญ้ารอบบ้าน ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นการรับเหมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นหญ้ารอบบ้านแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 2,000 รวมขนขยะไปทิ้งนะโดยประมาณนะครับ แต่ว่าบางที่ได้ถูกกว่านี้ก็ดีใจด้วยนะครับทีนี้ ตัวบ้านภายนอกเมื่อกี้ผมดูมาคร่าวๆแล้วก็อาจจะยังไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเราเข้ามาดูภายในกันบ้าง หูยเข้ามาข้างในเย็นอะรู้สึกเย็นนะรู้สึกแบบเฮ้ยมันโอเคมากๆคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกให้เลยว่าด้านในเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะอย่างผนังเนี่ยสีของเขาเนี่ยเนียนกริบอยู่แล้วนะครับโดยส่วนมากแล้วถ้าผมได้บ้านมานะคุณผู้ชมนะเราจะ ทำการประเมินก่อนว่าเราต้อง renovate อะไรบ้างแต่ว่าหลังนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นด้านในอ่ะสำหรับชั้นล่างนะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนทุกห้องเลยเหมือนแบบเพิ่ง renovate เสร็จเพิ่งแบบยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเห็นไหมเหมือนแบบยังไม่ต้องทำอะไรเลยแต่วันนี้เราจะเป็นการแบบประเมินจากการสมมุติละกันสมมุติว่าถ้าในบ้านแบบนี้คุณผู้ชมนะผนังแบบนี้นะครับเปิดไฟไม่ติดเนาะไฟโดนตัดผนังแบบนี้นะครับถ้ามันเกิดดำและสกปรก ดำและสกปรกนะเป็นแบบว่า ต้องทาสีใหม่นะครับเราจะประเมินยังไงก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้าเราคำนวณแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องแบบวัดอย่างละเอียดนะวัดละเอียดคือยังไงผนังนี้กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่คำนวณออกมาเป็นตารางเมตรก็คือกว้างคูณสูงไม่งงเนาะ ก็หรือภาษาคณิตศาสตร์ก็กว้างคูณยาวนั่นแหละแต่อันเนี้ยคนเห็นมันก็สูงใช่ไหมล่ะก็จะเอากว้างคูณสูงช่องเนี้ยก็ตั้งแต่ผนังนี้ถึงผนังนี้1ชิ้นนะครับแล้วก็คูณสูงไปก็จะได้เป็นตารางเมตรอันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งอันนี้บวกกันบวกกันไปเรื่อยๆบวกกันไปเรื่อยๆแต่ละช่อง ในการบวกกันไปเรื่อยแบบนี้มันค่อนข้างเสียเวลาในการประเมินราคาช่างบางชุดเขาก็ต้องแบบยังไงอะ ประเมินจากอะไรประเมินจากตัวเลขเนาะซึ่งมันมีหลักการอยู่คุณผู้ชมในการคำนวณแบบนี้นะครับถามว่าคุณคำนวณง่ายๆเลยถ้าเป็นผมนะผมจะวัดทีละชิ้นสำหรับงานที่แบบพรีเมียมถ้าสีแพงเกรดแพงเราวัดทีละชิ้นเลยชึบชึบเสียเวลาหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นสีแบบทั่วไปหรือคุณแบบเป็นนักแบบซื้อมาขายออกนะครับซื้อมา renovate ทำกำไรคุณประเมินด้วยสายตาคุณจะประเมินยังไงอันนี้คือเคล็ดลับเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้าผมประเมินนะผมจะประเมินเป็นตารางเมตรแบบภาพรวมนั่นก็คือหน้าบ้านเนี่ยผมจะวัดขนาดก่อนหน้าบ้านก็คือตั้งแต่ริมสุดไปถึงฝั่งนู้นเลยนะมาดูกันอีกทีนึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเอาตั้งแต่นี่เลยสุดผนังนี้นะครับยาวไปถึงนู่นเลยหน้าบ้านสมมุตินะ ช่องนี้เนี่ย สมมุตินะตั้งแต่สุดนี้จนถึงสุดนี้เนี่ย10 เมตรหน้ากว้าง10 เมตรนะง่ายๆและลึกความลึกดูยังไงความลึกอันนี้มาเลย โอ้โหยาเยอะหน่อยนะ <laughs> ความลึกอ้าวไปได้ไปได้ไปได้เอ้ยชึบ มานี่ความลึกตั้งแต่ขอบนี้นะฮะขอบนี้จนถึงสุดนู่น นะฮะบางคนบอกว่าเอ้ยคุณโบ๊ทต้องเอาตลับเมตรไหม เราเนี่ย ถามว่าเป๊ะๆมันต้องใช้แต่ถ้าเราไม่ได้พกอ่ะหรือเราเข้าไปในบ้านเขาไม่ได้อ่ะคุณจะประเมินยังไงใช่ไหมฮะดังนั้นผมก็ดูจากโครงสร้างไงดูจากเสาเสาอันนี้มุมนี้ต้องมีเสาแน่นอนนะครับผนังเนี่ยก่อมาชนเสาแล้วก็ฉาบปิดเสาไปแล้ว นะดึงมา4เมตรโดยประมาณ4เมตรมันก็จะอยู่ประมาณเนี่ยคานแล้วเนี่ย4เมตรโดยประมาณ เนี่ยตรงเนี้ยต้องมีเสาแน่นอน ไปข้างหลังอีก4เมตรหรือต่อไปอีก2เป็น10อะไรประมาณนี้นะครับ4 4 2อะไรประมาณนี้ก็จะเป็น10เมตรโดยประมาณผมคร่าวๆแล้วกันนะฮะทีนี้ผมก็ต้องบอกให้เลยว่าเวลาผมประเมินเนี่ยเรา กอดอกดูจากสายตาเพราะว่าเราเข้าไปวัดไม่ได้ถ้าเป็นบ้านบังคับคดีเนี่ยคุณไม่สามารถบุกรุกเข้าไปโอ๊ยผมขอวัดเลยนะครับผมจะต้องใช้งบประมาณรีโนเวทเท่าไหร่เข้าไปไม่ได้คุณต้องใช้ประสบการณ์ในการประเมินนะครับหรืออย่างหนึ่งคุณหันกลับหลังมา คุณเปรียบเทียบกับรั้วก็ได้ เนี่ยเสารั้วนะเสานี้มาถึงเสานี้3เมตรเสานี้มาถึงเสานี้3เมตรพอทำงานไปเรื่อยประสบการณ์มันก็จะแบบ บอกคุณเองแหละคุณจะดูด้วยสายตาคุณรู้เลยทีนี้ถ้าถามว่าถ้าเราเนี่ยประเมินจากประสบการณ์แล้วเราดูแล้วว่าตรงเนี้ย ด้านข้าง10เมตร ด้านหน้ากว้าง10เมตรคุณผู้ชมนะครับถ้ามัน4ด้านมัน10เมตรเท่ากันหมดคุณก็เอา10บวก10บวก10บวก10เป็น40พอ40แล้วเป็นไงคุณผู้ชม40แล้วคุณจะได้พื้นที่รอบบ้านใช่ไหมคุณก็ไปคูณกับความสูงโดยส่วนมากแล้วเนี่ยพื้นเนี่ย จนถึงฝ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก2เมตร50ถึง3เมตรโดยประมาณผมขอตีที่แบบแพงๆหน่อยก็คือตีไป3เมตร นะฮะคุณก็เอา10บวกกัน4ใช่ไหม40ไปคูณกับ3ก็จะได้เป็น4 32ได้เป็น120ตารางเมตร คุณได้120ตารางเมตรแล้วตามผมมาคุณได้120ตารางเมตรแล้วแต่มันไม่จบเพียงเท่านั้นนะ ในบ้านเนี่ยคุณผู้ชม มันจะมีผนังตรงเนี้ยผนังเนี้ย1ชิ้นคือผนังกลางไงอันนี้คือเราวัดแค่ผนังรอบบ้านใช่ไหมผนังรอบบ้านก็อยู่ฝั่งเนี้ยรอบไปเลยรอบไปเลยนะฮะแต่ตรงนี้คือผนังกลางเป็นอะไรที่มันเป็นยิบย่อย1ชิ้นนะตรงนี้ก็มี2ชิ้น3ชิ้นนี่4ชิ้น5ชิ้นเห็นไหมคุณผู้ชมเข้ามาในนี้จะมีผนัง กั้นอยู่ ผมอยากบอกอย่างนี้ว่าผมเนี่ยจะเอาไปคูณกับ 1.5 ถึง 2 ถ้าแบบโอเวอร์ไปเลยเอาไปคูณ 2 ถามว่าทำไมต้องไปคูณ 2 เนื่องจากถ้าคุณประเมินให้มันแพงไว้แล้วแล้วคุณซื้อเนี่ยนะครับราคาค่า renovate มันไม่บานปลายแล้ว มันอยู่ในกรอบไงแต่ถ้ามันได้ถูกกว่านั้นก็ดีไหมดีงั้นผมจะคิดที่ worst case ก็คือคิดแพงๆไว้ก่อนนะครับเอาไปคูณ 2 เมื่อกี้ได้120นะครับเอาไปคูณกับ 2 ก็จะเป็น 240 พื้นที่ด้านล่างตรงนี้ จะใช้สีในการทาทั้งหมด 240 ตารางเมตรคุณผู้ชมนะเอาง่ายๆเลย240 ตารางเมตรนั่นหมายความว่าเราทาผนังทุกด้านเลยนะนี่เลยนะครับรอบเลยนะครับแต่ว่าเป็นแค่ผนังด้านในอย่างเดียวถ้าด้านนอกคุณก็คูณ2ไปนะครับทีนี้คำถามคือแล้วสีเนี่ยถังหนึ่งอ่ะผมจะใช้18 ลิตรละกันใช้เป็นถังใหญ่เลยนะสีถังหนึ่งเนี่ยทาได้พื้นที่กี่ตารางเมตรกี่ตารางเมตรหมายความว่าเนี่ยที่ผมเคยบอกอะกว้างคูณสูงเป็นตารางเมตรกว้างคูณสูงเป็นตารางเมตร ถังหนึ่งถ้าคุณทาแบบ1รอบเนี่ยนะครับจะได้ประมาณสัก200ตารางเมตรแต่ถ้าคุณทา2รอบคุณจะได้แค่100ตารางเมตรไม่งงเนาะโดยส่วนมากแล้วถามกลับมาว่าคุณโบ๊ทแล้วสีเนี่ยเราจะทากี่รอบถ้าเป็นสีแบบ เดิมที่มันเป็นสีขาวแล้วคุณทาสีขาวทับเนี่ยก็2รอบโดยประมาณก็ขึ้นแล้วก็สวยแล้วแต่ถ้าเดิมที่มันเป็นสีเข้มๆเป็นสีดำแล้วคุณอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับอันดับแรกคุณต้องทารองพื้นปูนเก่าก่อน เพื่อที่จะให้สีดำเนี่ยมันโดนกลบไปมากที่สุดแล้วคุณค่อยมาขึ้นสีจริงนะครับขึ้นสีจริงส่วนมากก็3รอบ4รอบถ้าเป็นสีอ่อนแล้วถ้าเป็นสีเดิมเป็นเข้มแล้วคุณเปลี่ยนเป็นอ่อนอะไรประมาณนี้แต่โดยส่วนมากแล้วเดี๋ยวนี้สีรองพื้นเขามีคุณภาพนะครับบางทีกลิ้งทีเดียวก็มิดหมดเลยก็มีเหมือนกันนะครับทีนี้เนื้อสีคุณภาพของสีมันขึ้นอยู่กับราคาใช่ไหมครับดังนั้นเข้าเรื่องเลย 100,000 บาทเนี่ยแค่ทาสีอย่างเดียวเนี่ยไหวไหมเนาะเมื่อกี้เราตัดหญ้ารอบบ้านแล้วเนาะแล้วบ้านหลังนี้ก็ยังดีอยู่เลยเนาะขึ้นไปดูข้างบนด้วย ต้องบอกว่า สีเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราทาข้างล่างเนี่ยนะครับอยู่ที่240 ตารางเมตรนะครับ240 ตารางเมตรถังหนึ่งตีไปทาได้100 ตารางเมตรก็คือทา2รอบไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยจะใช้สีกี่ถังตอนนี้เราจะใช้สีทั้งหมด 2.4 ถังแล้ว นะครับพอขึ้นมาด้านบนเป็นไงโอ้โหด้านบนคุณผู้ชมพื้นไม้ดีมาก เงา แบบสะอาดดูดิคุณดูพื้นไม้ เนี่ยมันยังใหม่แบบดีดีมากๆดีมากๆผนังสมมุติเหมือนกันทาสีใหม่อะรีโนเวทส่วนมาก เขาจะทาผนัง เปลี่ยนกระเบื้องห้องน้ำส่วนมากนะถ้ากระเบื้องห้องน้ำแบบนี้เป็นไง ยังดีอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนส่วนมากก็ขูดยาแนวออกขูดยาแนวออกเดี๋ยวเราคำนวณยาแนวเนาะยาแนวผมคิดเลสเซง่ายๆว่าใช้ไปเลย10ถุงถุงละ50 500 บาทเองจ้างช่างนะ ผมมองว่าสัก2วันนะจ้างช่างสัก 1,000 บาทโดยประมาณนะครับก็อยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาคุยเรื่องสีอย่างที่ผมบอกอะ บ้านหลังเนี้ยพื้นดีผนังสมมุติว่ามันสกปรกมันเก่าต้องทาใหม่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยสีเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะคล้ายๆข้างล่างผนังเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันแต่ความยากก็คือมันจะมีโถงอะโถงมันก็จะเป็นเรื่องของจะต้องใช้บันไดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราเอามาคูณ2กันเลยง่ายๆข้างล่างเท่าไหร่240ใช่ไหมข้างบน240บวกกันก็เป็น480ใช่ไหม ก็ตีไป500ใช้สีทั้งหมด5ถัง18ลิตรเนี่ยเตรียมมาเลยบ้านหลังเนี้ย5ถังจบ ถังละกี่บาท ถังละกี่บาทเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดประตูหน่อยเปิดได้ไหมฮะ มาเลย ถังละกี่บาทนะครับตรงนี้ สีแต่ละสีเนี่ยมันก็มีหลายชนิดอันนี้สีอะไรสีเหล็กสีอะไรสีไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์สีอะไรฝั่งนี้ ตรงนี้ต้องทา roof shield นะครับกันรั่วซึมลงไปข้างล่างไม่เหมือนกัน ผมจะกำหนดว่าถ้าเป็นสีตัวบ้านถ้าต้องใช้5ถังถ้าคุณแบบงบประมาณที่แบบ อันนี้เฉพาะภายในอย่างเดียวนะภายในอย่างเดียวนะบนล่างนะ5ถังถ้าภายนอกด้วยก็10ถังนะครับทีนี้สีเกรดภายในเนี่ยมันถูกกว่าภายนอกโดยส่วนมากแล้วนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเกรดภายในแบบถูกๆเลยนะผมเคยเจอในตลาดสมมุตินะถังละ 1,000 บาท 1,000 บาทก็ 5,000 บาท5ถังถูกไหมทาภายนอกด้วยก็ เป็น10ถังก็ 10,000 บาทค่าสีเนี่ยเฉพาะสีน้ำเนี่ย 10,000 บาทคุณผู้ชมสีฝ้าถ้าถามว่าโดยส่วนมากแล้วฝ้าเนี่ยถ้ามันไม่ได้แบบสกปรกมากก็ไม่ได้ทาสีฝ้ากับสีผนังในราคาแทบไม่ต่างกันสมมุติสีฝ้าก็คิดเป็นตารางเมตรของตัวบ้านไปได้เลยนะฮะอย่างเช่นเมื่อกี้เราเอา10บวก10บวก10เนาะก็เรารู้ตารางเมตรอยู่แล้วก็คือกว้างคูณยาวนะครับก็มาคูณกันกับขนาดของพื้นที่ของฝ้าการทาสีฝ้ากับทาสีผนังใช้สีพอๆกันนะครับดังนั้นคำนวณง่ายๆว่า100ตารางเมตรทา2รอบเนาะเท่ากับใช้สี1ถังขนาด18ลิตรนะดังนั้นเนี่ยผมคำนวณสูตรให้คุณคร่าวๆแบบนี้แล้วคุณประเมินได้แล้วว่าบ้านหลังนี้ 100,000 บาทพอไหมผมตอบให้เลยว่า นะครับเฉพาะสีน้ำเนี่ยก็แค่ใช้เงิน 10,000 บาทนะครับสีเหล็กผมตีไปเลยเต็มที่นะถังใหญ่เลยอัน 1,000 บาทเป็น 11,000 บาทสีไฟเบอร์ซีเมนต์อีก 1,000 เห็นนะ ยังไม่ถึง 20,000 เลยยาแนวห้องน้ำรวมค่าแรงช่างยาแนวห้องน้ำหรือรวมค่าแรงช่างตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยผมคิดว่าถ้าใช้ค่าแรงช่างจริงๆเนี่ยก็ต้องดูว่าใช้กี่วันต้องเสียค่านั่งร้านหรือเปล่าทา2ชั้นก็มีค่านั่งร้านเนาะมีค่าแปรงมีค่าลูกกลิ้งมีค่าอะไรพวกนี้นะครับถ้าผมประเมินง่ายๆว่าถ้าทาทั้งบ้านเนี่ยใช้เวลา เท่าไหร่ดี14วันสมมุตินะภายนอกภายใน14วัน14วันเนี่ยใช้คนวันละ3คนใช้จ่ายเงินคนละกี่บาทตีไปสัก3คนก็ 2,000 บาท ก็เอา14ไปคูณกับ 2,000 ถูกไหมง่ายไหมโอเคทีนี้เราก็จะได้จำนวนค่าแรงออกมาแล้วว่าเนี่ยมันเท่าไหร่รวมกับค่าของเท่าไหร่นะครับค่าของอย่างที่ผมคำนวณประมาณ 20,000 บาทไม่เกินนี้ส่วนค่าแรงก็อย่างที่บอกว่าถ้าวันละ 2,000 ใช้เวลา14วันเนาะ14คูณ2 28,000เนาะ ถูกไหม ประมาณนั้นนะครับ 28,000 ก็บวกกันเป็น 40,000 กว่าบาทใช่ไหมค่าตัดหญ้าค่าอะไรก็ 2,000 ก็เป็น 50,000 โดยประมาณเนาะทีนี้ เงินเหลือเงินอีก 50,000 ไปทำอะไรดี ถามว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะต้องคุมงานเองคุมงานเองหมายความว่า จากที่คุณไปทำงานได้เงินเดือนเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้เงินเดือน หรือคุณอาจจะต้องแบบแอบแวบมาดูแลเองดังนั้นเนี่ยอย่าลืมคิดค่าตัวของคุณด้วยอันนี้สำคัญนะครับดังนั้นเงินเดือนคุณเท่าไหร่ 50,000 ถ้าคุณต้องทำ14 วันหารไปเลยก็โดนไป 25,000 ละก็บวกไปต้นทุนไปด้วยนะครับแต่ผมเชื่อว่า 100,000 บาทเนี่ยทาสีเนี่ยผมว่ายังไงก็โอเคนะมันไปได้แต่ถามว่าถ้าคุณจะต้องจ้างบริษัทหรือจ้างแบบผู้รับเหมามาทำอ่ะผมบอกให้เลยว่า มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับบุคคลเหล่านั้นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคุณจะให้แบบงานเนี้ยบงานกิ๊บเลยเนี่ยนะครับคุณก็ต้องให้คนมาดูแลบางทีช่างอย่างเดียวที่เขาทำเหมาแต่เอาแต่ค่าแรงอย่างเดียวนะคุณก็อย่าลืมนะเขามีค่ารถด้วยนะค่าที่พักอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมมองว่าถ้าคุณจ้างเขาเหมาไปเลยเนี่ยทาสีเนี่ยผมว่าถ้ามันไม่ได้แบบเยินจนแบบเป็นรอยแตกรอยร้าวรอยแยกเนี่ยผมว่างบประมาณ 100,000 บาทเนี่ยผมว่าไปได้นะครับ โอเคส่วนมากก็ไม่มีอะไรแล้วพื้นก็โอเคหมดพื้นข้างล่างก็โอเคหมดนะครับทุกอย่างผมว่า perfect มากๆสำหรับบ้านหลังนี้ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราประกาศขายคุณผู้ชมเดินตามมาเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม นี่นะผมพยายามพาเดินให้หมดนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้แค่ข้างล่างเนี่ยก็มีโถงห้องรับแขกใหญ่ๆแล้วหรือมาตรงนี้ก็ยังมีแบบ ห้องครัวภายในบ้านอ่ะ เนาะหรือจะมาห้องนี้ ก็แบบยังมีอีกห้องนึงเป็นห้องนอนนะคุณผู้ชม หรือจะมาตรงนี้ก็ยังมีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนอ่ะโอ้โหห้องมันจะเยอะไปไหนเนี่ยนะคุณผู้ชม ห้องเพียบ นะฮะคือแบบเนี่ยมีห้องน้ำในตัวด้วยห้องนอนผู้สูงอายุนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านอาภากร2นะครับอาภากร2โครงการนี้ถ้าเป็นบ้านรีโนเวทใหม่ๆอยู่ประมาณสัก4.5 ล้านโดยประมาณแต่หลังนี้ผมตั้งอยู่ที่ 3,990,000 บาทข้อเสียเลยคุณผู้ชมเป็นทางสามแพร่ง แต่มันเป็นสามแพร่งที่ต้องบอกให้เลยว่า บ้านในนี้มีแค่4หลังบ้านที่อยู่ตรงสามแพร่งมีแค่4หลัง ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เป็นการแบบ ทำให้เป็นการรบกวนแต่อย่างใดนะฮะส่วนมากรถออกมาไฟก็จะส่องบ้านส่วนมากแล้ว ที่ตรงถนนนะก็คือตรงประตูบ้านมันก็จะส่องแค่หน้าต่างบานเนี่ยบานเดียว ถ้าหน้าต่างบานเนี้ยคุณไม่ซีเรียสมากคุณก็ปิดผ้าม่านเอาหรือติดฟิล์มก็ได้นะครับเนาะก็ทุกอย่างมีการแก้ปัญหาหมดแต่ผมคิดว่าบ้านสภาพแบบนี้นะครับดูดีแบบนี้ก็ ลองพิจารณาดูไปดูหน้าบ้านอีกรอบนึงอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ดูจนจบเนาะ ด้วยงบประมาณ 100,000 บาทนะครับผมว่าทำได้นะโดยประมาณเนาะรีโนเวทให้มันออกมาดูดีเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วอย่าลืมปัญหาย่อมมีเสมอตอนคุณทำงานนะครับฝากไว้ด้วยอยากรีโนเวทบ้านอยากให้เราเข้าไปดูแลไม่ต้องเครียดไม่ต้องเอาเวลางานมาดูแลช่างนะครับคุณผู้ชมจ้างส.แสงทองการช่างได้นะ add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมพบกันใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทิ้งท้ายไปนิดนึงนะครับเผื่อใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้มีทั้งหมด 5 ห้องนอนนะครับข้างล่างอ่ะมี 2 ห้องนอนเลยมีห้องน้ำในตัวด้วยข้างบนมี 3 ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวมีห้องน้ำ master ด้วยนะครับแล้วก็ 4 ห้องน้ำคุณผู้ชม 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีพื้นที่ประมาณ 70 กว่าตารางวาไซส์ใหญ่มากๆจอดรถตรงนี้ในร่มเนี่ยได้ 2 คันนะครับหรือคุณจะขยายด้านหน้าหรือต่อเติมด้านหลังยังมีพื้นที่รอบบ้านอีกนะครับสนใจติดต่อมาได้ @ibasset นะครับราคาพิเศษคุยกันได้หรือจะ ต่อรองราคาผมโดยตรงก็ได้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อให้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ